ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับผมแต่เรายังไม่ได้เริ่มเรียนนะ
ได้ค่ะ
แต่ว่าผมขอถามเกริ่นก่อนว่า อยู่ดีๆอ่ะทำไมถึงมาสนใจ Amazon ก่อนเอาเริ่มต้นที่เราแบบเฮ้ยอยู่ดีๆฉุกคิดถึง Amazon เลยเหรอครับ
เป็นเพราะว่าเอ่อการค้าที่เราทำอยู่อ่ะมันล้มช่วงโควิด ก็เลยอยากจะหาตลาดใหม่
อืม ประมาณเดือนไหนครับปีที่แล้ว
ๆ ปีที่แล้วค่ะ ประมาณต้นปีที่แล้ว
ต้นปี
ต้นปีเลย
ก็คือผ่านโควิดมาประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่งแล้ว แล้วก็หาวิธีว่าจะทำยังไงให้มีรายได้เพิ่มขึ้น
อืมหาไหน YouTube
เพราะว่ามันล้มล้ม หาใน YouTube ส่วนใหญ่จะเป็น YouTube
หรือว่า Google ก็คือไป search ใน YouTube เลยว่า
ไป search เลย
เฮ้ยทำอะไรดี
ใช่ เพราะว่าเราอ่ะขี้เกียจอ่าน
ใช่ไหม
เราชอบฟังมากกว่า เพราะว่าในขณะที่เราฟังอ่ะ
อ๋อ
มันก็จะมีอย่างอื่นทำไง
อ่ะแล้วไปเจอคลิปอะไรถึงเริ่มสนใจ Amazon ครับ
เขียนว่าเรียนค้าขายออนไลน์ก่อน
แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย แล้วมันก็จะมีมาให้เลือกเรื่อยๆ จะบอกว่ากว่าจะมาเจออาจารย์เนี่ย
เดี๋ยวยังไม่ต้องผมก็ได้ แต่พอเห็นปุ๊บทำไมถึงแบบ Amazon แล้วว่าหรือมันส่งตลาดอเมริกาอะไรเงี้ย
ใช่ไม่อยากขายในประเทศ เพราะว่าเราขายในประเทศอยู่มันขายไม่ได้เลย
อ๋อ พี่ก็เลยเริ่มสนใจ Amazon
ขายไม่ ใช่
อ่า
ใช่
ตอนแรกทำเองก่อนปะ
ตอนแรกเนี่ยหัดทำเองดูจากของอาจารย์อะที่อาจารย์สอนฟรีอะใน
อ๋อ คลิปผมเลยเหรอ ไม่ได้ที่อื่นไม่ได้เจ้าอื่นเลยเหรอ
ใช่ มีของอาจารย์อันดับแรกเลย แล้วก็ไปดูของ
อ่าฮะ
Amazon Selling ที่เขาสอนแต่เขาก็สอนไม่ลึก
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ยังมีเจ้าอื่นอีกประมาณสี่ห้าเจ้า
อ่าฮะ
แต่กว่าจะตัดสินใจแบบเป็นปี
ยังไม่ต้องใส่ใจผมก่อนเอาเป็นว่า พี่ก็เริ่มศึกษาจากคลิปผมด้วย
ศึกษาใช่ใช่ใช้
อ่า
แล้วก็อาจจะติดต่อ Amazon Thailand
ใช่ถามเขาแต่ว่าเขาให้อะไรไม่เยอะนะได้ได้เยอะที่สุด
เราต้องไปนั่งฟังไง
ใช่ค่ะ
อ่า
ได้เยอะที่สุดก็คือของอาจารย์กับของของอีกเจ้าหนึ่งอะนะที่เขาสอนวิธีการลงอะแล้วก็ของฝรั่งด้วย
อืม อืม อืมอืม
แต่ว่าเราก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
หลังจากนั้นพอเราศึกษาเริ่มพี่ก็เลยลงขายเลย
ลงขายเลยลงแบบว่าไม่ต้องมีอะไรมากเลยเพราะว่าสินค้ามันสต็อกอยู่เยอะไงที่เรา
อืมอ๋อ เรามีอยู่แล้วมีอยู่แล้วโอเค
มีอยู่แล้วไม่ต้องอันนั้นเลยแล้วก็เราก็ไปหาไปหาศัพท์มันใน Google อะ Translate อะ
แต่สินค้าพี่อ่ะ เอาไงตรงๆนะ ถ้าดูจากประสบการณ์ผมอ่ะ มันขายได้อยู่ละ
อืม
เอาพูดตรงๆนะ แต่อย่างที่ผมบอกกับพี่ว่า ถ้าใครมาถามผมว่ามันจะขายได้ไหม ผมก็บอกได้ แต่บางตัวผมก็บอกไม่ได้
อืม
ผมใช้เครื่องมือเอา เหมือนที่ผมก็ทำให้พี่เห็นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม เสร็จแล้วอีกประเด็นหนึ่งพี่เห็นเรื่อง keyword เลยอะจากประสบการณ์ที่เราเริ่มต้นมาแบบหรืออาจจะดูคลิปผมบ้าง
ค่ะ
แต่พอเห็นจริงแล้วต่างกันไหม
ต่างกันมากค่ะ การที่มีเครื่องมือเนี่ยจะทำให้เราง่าย แล้วก็ย่นระยะเวลาในการที่เราจะลองผิดลองถูก
คือเหมือนผมทำให้พี่ดูไง เหมือนขนาดผมเดาเอง keyword ผมยังค้นหาแค่หลักร้อยเลย แต่แต่
ค่ะ
เอ ไอ ของอย่าง Jungle Scout อ่ะ
ค่ะ
พอเราพิมพ์ไปปุ๊บ
ค่ะ
มันหาคำดีๆมาให้เราไหม
ใช่ มันจะมีคำดีๆ ไม่ใช่คำเดียวด้วย มันจะมีลงมาอีกเยอะเลยที่อาจารย์ทำให้ดู
โลกเปลี่ยนเลยไหมพี่
เปลี่ยนเลย
อา
ตาสว่างเลยว่าเราไปโง่อะไรอยู่อย่างเงี้ยทำไมเราไม่
เราอยู่ผิดผิดที่ผิดห้อง
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
อา อา
สิ่งที่มันฝังหัวพี่ขนาดผมพูดไปแต่แต่พี่ก็มีฝังหัวมาจากแบบอะไรอะไรก็แล้วแต่บอกว่าเฮ้ยเขาบอกต้องลงทุนเยอะนะ
ค่ะ
ต้องลงทุนเป็นแสนเลยนะ
ใช่สองแสนห้านะ คุณจะต้องมี เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย คุณน่ะ
ฟังแล้วเหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก เราคนมันเจ๊งมาแล้วอ่ะ จะเอาเงินสองแสนห้ามาจากไหน
เออ แต่วันนี้เป็นไงพอผมอธิบายไป
พี่รู้เลยว่ามีแค่หลักหมื่นอ่ะ เราก็สามารถลงขายได้
ไม่แต่ถ้าสินค้าตัวหนึ่งอะหลักร้อยก็ได้นะ
ตัวเดียวหลักร้อยก็ได้ ถ้าคุณยังอยาก
อา
คือ
โอ้เริ่มแบบเริ่มแบบน่าลงทุนขึ้นไหม
ใช่
น่าลงทุนขึ้นอาจารย์
ใช่ไหม
อา
ใช่
ถ้าเราได้ ได้ อ่า วิธีการที่ถูกต้องนะครับและช่องทาง
ไม่หรอกหมายถึงผมจะบอกว่าแบบบางทีอ่ะมันไม่ต้องเป็นหลักแสนเพราะว่าถ้าหลักแสนน่ะล้มแล้วมันก็เจ็บ
อา
ค่ะ
แต่ถ้าแบบเออสี่ห้าร้อยขายไม่ได้ก็ยังพอทน
อา
ค่ะ
แต่เราก็ยังได้ลุ้นธุรกิจใหม่อีกไปเรื่อยๆจนแบบมัน
ค่ะ
success อ่ะ
ค่ะ
ใช่
จริงไหม
ค่ะ
มันล้มแล้วมันลุกง่ายแต่ถ้าพี่โดนเป็นแสนนึงกูกูลุกไม่ไหวแล้วอะจริงไหม
ค่ะ ใช่ แล้วปัจจุบันนี้เงินแสนมันไม่ได้ที่จะเอามาหาง่าย
หาง่าย
มันต้องยืมทั้งนั้นแหละอืม
อ่ะ อีกเรื่องนึงที่พี่ยอมทุ่มเลยหุยทำจนขายได้แล้ว
อืม
เจอค่าส่งครั้งที่แล้วไปเป็นไง
ใช่ โอ้โห
แล้ววันนี้ผมบอกพี่ทำอย่างเงี้ยพี่ต้อง เอฟ บี เอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอจากต้นทุน พันสามร้อย เหลือชิ้นละสามสี่สิบเป็นไง
โลกสว่างเลย <laughs> เราสามารถสู้ราคาคู่แข่งได้
มอง มองอนาคต ใช่
เออ
โดยการ โดยการเราลดราคาเราลงที่ไม่ต้องแพงเหมือนเดิม
เออ
แล้วมันจะทำให้น่าสนใจขึ้นใน ใน Amazon เพราะว่าเรามีสัญลักษณ์ Prime ใช่ไหม ถ้าเราทำ เอฟ บี เอ
เออ
อา
แบบเป็นไงเมื่อก่อนเราไม่รู้ว่ามันไม่ได้
เราไม่รู้ ค่ะ
พอมันไม่รู้แล้วพี่โดน
เราไม่รู้ เราไม่กล้าทำเอฟ บี เอ เรากลัวว่าเราส่งไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ค่าส่งแค่นั้น เราไม่รู้เรื่องเลยเลย พออาจารย์มาให้ความสว่างวันนี้ ถือว่าแบบเปิดโลกเลย
แล้วพอ เอฟ บี เอ ได้นะของอยู่ที่อเมริกา
ค่ะ
เขาส่งลูกค้าวันสองวัน happy พอมันเริ่มขายดีมันจะยิ่งเป็นไงอีก
โอ้ เราต้องยิ่งให้
แถมเผลอๆเรากำไรเท่าเดิมด้วยนะ
ค่ะ
อา
หรือมากขึ้นด้วย
มากขึ้นครับ
น่าจะมากขึ้น
มากขึ้น
ก็ค่าส่งเรา
เพราะคราวที่แล้วเนี่ยมันหายไปหมดเลย เพราะพี่ยอม เพราะพี่อยากอยากประทับใจอยากให้ลูกค้าประทับใจ
อ่ะพี่ยอมอยากให้เร็วอยากให้เร็ว
แล้วทีนี้เราก็ได้ดาวมาจริงๆ
อ่า
ได้ห้าดาวเลยด้วย โดยลูกค้าสามคน
อืมถือว่าดีนะพี่โอ๊ตจะบอกว่าคนขาย
สี่
Amazon นะ
ค่ะ
ผมจะบอกเลยว่าถ้าพี่ขายร้อยชิ้นเนี่ยพี่จะได้พี่จะได้
ค่ะ
feedback อ่ะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยชิ้นนี่นะคนทั่วไปนะอย่างเก่งก็สอง
ค่ะ ค่ะ เนี่ย ซึ่งสี่คนน่ะ สามคนให้เรา excellent หนึ่งคนให้เราห้าดาว
โอ้ถ้าพี่อย่างนี้แล้วถ้าพี่ เอฟ บี เอ ผมบอกเลยแม่งแบบ
ค่ะ
ออกออกได้ดีเลยแหละดีกว่านี้
เนี่ยพี่เชื่ออาจารย์ พี่จะทำ เอฟ บี เอ ค่ะ
เออพอ เอฟ บี เอ แบบพี่เห็นต้นทุนแล้วค่าส่งจากพันสามเหลือสามสิบกว่าบาท
ค่ะ
อา
จบเลยค่ะ
ใช่
มันต้องทำแล้วแหละ
เอ่อ ต้องมาเรียนนะคะเพื่อน
แต่ของมันมีอยู่แล้วอ่ะใช่ไหม
ๆ อ่าค่ะ ค่ะเพื่อน
ใช่
ๆ ดูว่าของอะไรเรามีอยู่แล้ว แล้วมาปรึกษาอาจารย์นะ พี่จะบอกเลยว่า นี่ไม่ได้โฆษณานะ แค่วันนี้พี่คุยเริ่มต้นกับอาจารย์ สาม ชั่วโมงเนี่ย พี่รู้เลยว่าอนาคตพี่มีแน่นอน
อืม
ทำได้
เราไม่มืดมัวใน ในประเทศอีกแล้ว
ก็ขนาดพี่มั่วๆยังขายออกเลยอ่ะ
<laughs> เชิญชวนนะคะเพื่อนๆใครที่ยังอยากจะขายของอยู่อ่ะ
<laughs> ใช่ไหม ใช่ไหม
พี่แนะนำเลยว่าขายของต่างประเทศเถอะ ทั้ง eBay Amazon มาปรึกษาอาจารย์ได้นะคะ
อืม
ขอบพระคุณมากเลยค่ะอาจารย์
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ